เพื่อนๆ ตามติดตามตามติดชีวิตแมวจรสองตัวนี้เพื่อนๆจ้ะ ต่างกาลเวลากันมากเลยนะ เพราะว่าสามสีเป็นแมวน้อย แต่ว่าวิเชียรมาศเป็นแมวแก่ รีบเข้าบ้านครับ ฝนจะตก มีกุญแจไหมนั่น โอเค เออ ฝนตกวันนี้น่ะ จะบอกว่าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ้ะ พอห่างกันไม่ได้เขาก็จะร้องหากันเงาเงาเงาอยู่สุนทรีก็เลย เออ พอหันมาอีกทีนี่แม่นอนอยู่หลังตู้เย็นนั่นแน่ แต่สักพักก็จกตากันเลย <laughs> อ่ะ happy happy เดี๋ยวก็ได้เป็นมนุษย์มนาแล้ว ดู พี่เชียนมาศเพื่อนๆจากสุนทรีน่ะ จะบอกว่ามีรอยเขาขีดข่วนนะว่าเล็บเขาคมมากเลย เนื่องจากว่าสังเกตหน้าน้องไหมมันจะมีแผลอยู่ นั่นแน่นั่นแน่แผลอยู่หน่อยนึงจะเพื่อนๆสุนทรีก็ เป็น 2-3 เดือนแล้วไม่หายสักทีเพื่อนๆเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะสุนทรีพยายามเอาน้ำเกลือล้างเช็ดให้ แล้วก็เอายาผงพิเศษหรือว่าเพนิซิลลินปดปดปดแล้วก็โรยใส่ เขาก็จะแสบนั่นแหละว่าเขาก็เลยวิ่งหนีสุนทรีตุ๊ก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 ไปเลยตุ๊ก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  เออ ไอเขาก็ฟันเขาก็จะคมแต่ว่าสังเกตฟันน้องน่ะ มันสู้รบกับแมวตัวไหนมาไม่รู้ <laughs> หักเลยซี่เดียว <coughs> หัวเราะแมวไหลเป็นไง ฝนก็จะตกเลยมืดตื้อๆอ่ะสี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 เออ เออนอนสบายใจเฉยตุยเลยนะ สีสีจ๋าสี เอ้า ท่าทางเธอนอน <coughs> สบายมากๆเลยนะจ๊ะ คลิปนี้สุนทรี ไม่เคยโพสต์อะไรนานแล้วเนื่องจากว่าไม่รู้ไม่เป็นไม่อะไรแต่อยากได้เงินกลางอากาศ สุนทรีก็เลยมาอัปโหลด สิ่งเล็กๆที่มีชีวิตอยู่รอบตัว <laughs> ดูแมวนอนสิงตาน้อยดูเราอยู่เพื่อนๆจะได้เห็นไหมเขาสิงตาน้อยดูนะ เออ <laughs> ตามันหมีแพนด้านะเพื่อนๆจ้ะเออเขาสิงตาน้อยดูอยู่ ลีลีตาโลลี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 ตี <laughs> เออว่าไง แม่ขอหายคลิปหนูหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ อนุญาตไหมอนุญาตนั่นแหละเนาะช่วยแม่มาหากินหน่อยว่าแม่ต้องไปซื้ออาหารแมวให้หนูเด้หนูก็กินมีโอพุ่นแล้ว ไหนจะปลาทูคุกข้าวอีกวันนี้ตลาดนัดไปดีไหมเอ่ยไปไปไหมไปเนาะไปเนาะ ไปก็ไปเดี๋ยวแม่ไปซื้อปลาทูมาตุนมาให้นะจ๊ะนะจ๊ะโอเครู้เรื่องตามนั้นแหละไป